เธอรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราบ้างล่ะ เธอไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพวกเราสักอย่าง ทำไมฉันยังอยากโอบกอดสิ่งที่มันไม่มีอยู่แล้ว
สมมุตินะ ถ้าหุ่นยนต์มีหัวใจ แล้วเรายังเป็นมนุษย์อยู่ไหม สมมุตินะ ถ้าวันหนึ่งโลกไม่มีมนุษย์เหลืออยู่เลย เหลือแค่หุ่นยนต์ที่เรียนรู้ได้ รู้สึกได้ แล้วพวกเขาจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร นี่คือจุดเริ่มต้นของเกม NieR Automata เกมที่ไม่ได้แค่พาเราตะลุยยิงกับฟัน แต่พาเราไปเจอกับคำถามลึกๆ ที่เราไม่คิดว่าจะได้จากเกมแอคชั่นสักเกมเลยด้วยซ้ำ เริ่มจากพื้นฐานเลย ใครไม่ถนัดเกมก็เล่นได้ เพราะNieR Automata เขาออกแบบมาให้เราเลือกความยากได้ตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ง่ายสุดแบบปล่อยให้ AI ตีศัตรูให้ ไปจนถึงโหดๆ ต้องหลบเองทุกดอก ตัวเกมเป็นแนว Action RPG บวก Bullet Hell คือผสมการฟันระยะประชิดกับการยิงกระสุนใส่ศัตรู แถมมี Hacking มินิเกมเข้าไปอีก สนุกนะ มันเหมือนเราเล่น 3 เกมในเกมเดียวเลย จุดเด่นคือการควบคุมตัวละครแบบไหลลื่น กดปุ๊บ ฟันปั๊บ หลบ skill ศัตรูได้ถ้ากดหลบตรงจังหวะ และเรายังมี pod หุ่นบินคู่ใจที่คอยยิงไกลช่วยเราตลอดทาง การอัปเกรดตัวละครใช้ระบบ plug-in ชิปที่ใส่ชิปเพิ่มความสามารถ เช่น ตีแรง วิ่งเร็ว ดูแผนที่ ฟื้นเลือดอัตโนมัติ บางทีคนก็เอาชิป UI ทิ้งเพื่อเพิ่มพลัง ตลกแต่จริง นอกจากนี้เกมยังมี side quest ที่ไม่น่าเบื่อเลย เพราะแต่ละภารกิจแฝงความรู้สึกของหุ่นที่พยายามจะเป็นมนุษย์อยู่เบาๆ เช่น หุ่นตัวหนึ่งอยากรู้ว่าความรักคืออะไร หุ่นอีกตัวอยากเลี้ยงเด็ก หรือหุ่นที่แค่ต้องการมีความฝัน โลกที่เหลือแค่เศษเสี้ยวของความหวัง โลกใน NieR Automata ไม่ได้พังเพราะความขัดแย้งระหว่างสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น กับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ทั้ง machine ที่เข้ามาลุกราน และ android ที่มนุษย์สร้างไว้เพื่อสู้กับพวกมัน มนุษย์ต้องอพยพขึ้นดวงจันทร์ ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง พร้อมสร้างกองกำลังยอฮา หุ่นยนต์ที่ดูเหมือนคน มีอารมณ์ แต่ต้องฝืนใจไม่แสดงออก เพื่อให้ทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมืองใหญ่กลายเป็นซากรกร้างและเงียบสงัน แต่ในความร้างนั้นกลับมีชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์ หุ่นยนต์ที่รวมตัวกันเป็นชุมชน หุ่นที่แสดงออกถึงความรัก ความฝัน และแม้แต่ศิลปะ มันไม่ใช่โลกที่เราคุ้นเคย แต่มันคือโลกที่เราสัมผัสได้ผ่านความเหงาและความหวังของสิ่งที่เหลืออยู่ 2B 9S และ A2 หุ่นที่มีหัวใจ มนุษย์ที่หลงทาง ตัวละครเราคือ 2B หุ่นสังหารสาวเงียบขรึม ใส่หน้ากากตลอดเวลา เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาต้องปิดตา ผ้าปิดตานั้นมันไม่ใช่แค่แฟชั่นเก๋ๆหรือว่าไว้คอสเพย์นะ แต่มันคือ Combat Visor หรือแว่น HUD ที่เทพ แสดงข้อมูลศัตรูทิศทาง ภารกิจ คล้ายๆกับแว่น AR ในโลกจริงเลย แถมยังบอกสถานะร่างกาย ความเสียหาย หรือแม้แต่พลังชีวิตของศัตรูตรงหน้า แต่ลึกไปกว่านั้น มันคือเครื่องหมายของการหลอกตัวเอง การปิดตาใน NieR Automata คือการไม่เห็นความจริง ยอฮาถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับภารกิจและคำสั่งแบบเข้มงวดสุดๆ และการปิดตาก็คือการบอกพวกเขากลายๆว่า อย่าสงสัย อย่าตั้งคำถาม ทำตามที่สั่งไป 2B ที่ต้องฆ่า 9S ซ้ำๆหลายครั้งเพราะความลับบางอย่าง เธอก็ใช้หน้ากากนั้นเพื่อกั้นหัวใจกับความรู้สึกผิดของตัวเอง 9S เองก็มีช่วงหนึ่งที่เขาถอดผ้าปิดตาออก เพราะเขาเริ่มเห็นความจริงที่ไม่เคยถูกสอน และมันทำให้เขาเจ็บยิ่งกว่าการลบอีก A2 ก็ถอดออก เพราะเธอละทิ้งยอฮาไปแล้ว เธอเลือกที่จะมองความจริงตรงๆ โดยไม่ต้องผ่านเลนส์ของใครทั้งนั้น สรุปง่ายๆ คือ ในโลกนี้การใส่หน้ากากไม่ใช่เพื่อพรางตัว แต่มันคือการหลบสายตาจากสิ่งที่เราไม่อยากรับรู้ เอาจริง ๆ นะ ใครที่เล่น NieR Automata แล้วไม่อินกับ 2B กับ 9S บอกเลยว่าคุณกำลังหลบความรู้สึกอยู่แน่นอน เพราะนี่ไม่ใช่แค่คู่หุ่นยนต์ที่ทำภารกิจไปด้วยกันวันๆ แต่เป็นความรักที่พูดไม่ได้แบบเจ็บๆ คันๆ ในใจตลอดเกม 2B เป็นหุ่นสังหารที่ถูกฝังคำสั่งไว้ให้ปิดใจ ต้องเย็นชา ต้องไม่แสดงอารมณ์ เพราะหน้าที่ของเธอไม่ใช่การรัก แต่คือการลบใครบางคนทิ้งทุกเวลา ใช่ค่ะ คนนั้นก็คือ 9S แต่ 9S เขากลับต่างออกไป เขาเป็นหุ่นสายวิเคราะห์ที่อยากรู้โลก อยากรู้ว่าอะไรคือความรู้สึกจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าหรือความรัก ที่เขาเริ่มรู้สึกกับ 2B ทีละน้อย มีหลายซีนในเกมที่ 9S เริ่มถามคำถามว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเรารู้สึกจริง ๆ ถ้าเราห่วงใครสักคนมันคืออะไร แต่สิ่งที่เจ็บกว่านั้นก็คือ 2B เองก็ห่วงเขาไม่แพ้กันค่ะ แต่เธอพูดไม่ได้ เพราะเธอรู้ชะตาว่าทุกครั้งที่ 9S รู้มากไปเมื่อไหร่ หน้าที่ของเธอคือการฆ่าเขาทิ้งก่อนที่เขาจะรู้มากเกินไป ลองคิดภาพดูสิว่าต้องทำแบบนี้ซ้ำๆทุกครั้งที่เขารู้จักกัน รู้จักมากพอที่จะรู้สึก และเราก็ต้องหลบเขาออกจากโลกนี้ด้วยมือตัวเองด้วย ฉากที่ 2B กอด 9S แน่นตอนจบเรา B ฉากที่ 9S นอนบาดเจ็บแล้วพูดชื่อ 2B ด้วยความเศร้า ฉากสุดท้ายที่ 2B ร้องไห้แบบไม่พูดอะไรเลย แล้วเกมก็ไม่เคยพูดตรงๆนะว่าพวกเขารักกัน แต่การที่ 2B ทำทุกอย่างเพื่อปกป้อง 9S แม้ต้องทำลายเขาด้วยมือของตัวเองหลายครั้ง มันก็เกินกว่าคำว่าหน้าที่ไปแล้วล่ะ ส่วน 9S เองก็ไม่หยุดตามหา 2B แม้รู้ว่าความจริงอาจจะทำให้เจ็บก็ตาม นี่มันไม่ใช่ความรักแบบคนรัก แต่มันคือการผูกพันลึกถึงหัวใจ โดยไม่ต้องพูดคำว่ารัก ระบบ Hacking ของ 9S เปลี่ยนบรรยากาศจากแอคชั่นเป็นมินิเกมยิงกระสุนทำให้แต่ละฉากมีจังหวะที่ต่างกันมากขึ้น บางครั้งเราได้เข้าไปเห็นโลกในใจของศัตรูด้วย ระบบ Death and Recovery เราต้องกลับไปเก็บศพตัวเองภายในเวลาที่กำหนด เพื่อไม่ให้สูญเสียชิปและค่าประสบการณ์ทั้งหมด เพิ่มแรงกดดัน แต่ก็สนุกมาก ระบบ Ending ที่เยอะเกินมนุษย์ เกมนี้มีจบ 26 แบบ ตั้งแต่จบจริง ๆ จนถึงจบตลก เช่นตายเพราะกินพาต้องห้าม หรือลาออกจากยอฮาเองเลย นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดอาวุธ เลือกพอร์ตทักษะต่างๆ และระบบเล่าเรื่องที่ไม่เรียงตามเวลาทำให้เราไม่แน่ใจว่าความจริงคืออะไร จนกระทั่งเล่นจบจริง ๆ ถึงจะเข้าใจทั้งหมด แม้ธีมของเกมจะว่าด้วยสงคราม ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีชีวิต แต่เกมก็ไม่ได้บังคับให้เราคิดหนักเกินไป มันเล่าเรื่องผ่านอารมณ์ ผ่านตัวละคร ผ่านการตัดสินใจเล็ก ๆ ในเกมที่กระทบใจเราเบาๆ เราเห็นหุ่นที่ตายเพื่อความรัก หุ่นที่โกหกเพื่อให้เพื่อนสบายใจ หรือแม้แต่หุ่นที่อยากตายเพราะไม่รู้จะมีชีวิตไปเพื่ออะไร ทุกฉาก ทุกคำพูดล้วนตะตุกอะไรบางอย่างในใจเราเสมอ ถ้าเลือกจบได้ ฉันจะขอให้พวกเขาเริ่มใหม่อีกครั้ง ถ้าคุณถามฉันว่า ถ้าเลือกได้จะให้เรื่องราวของ 2B 9S A2 จบยังไง ฉันเลือกแบบไม่ต้องคิดเลย Ending E The END of your heart เพราะนี่แหละ คือการจบที่ไม่ใช่จบ แต่มันคือการเริ่มใหม่ ของคนที่ผ่านบาดแผลทุกอย่างมาด้วยกัน ของ 9S ที่เคยแตกสลาย ของ A2 ที่เคยสูญเสีย และแม้แต่ 2B ที่แม้เธอจะไม่ได้กลับมาแบบเดิม แต่นี่อาจเป็นโอกาสที่เธอจะได้มีชีวิตจริง ๆ สักที ในตอนจบนี้ เกมจะถามเราว่า คุณจะยอมเสียข้อมูลตัวเองทั้งหมด เพื่อให้พวกเขาได้ไปต่อไหม มันไม่ใช่แค่การลบเซฟ แต่มันคือการให้จากใจจริง คือการสละทุกอย่างเพื่อหวังว่าคนอื่นจะได้เริ่มต้นใหม่ แม้เราจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเลย และฉันตอบว่าใช่แบบไม่ลังเลเลยค่ะ เพราะถ้าเกมนี้สอนอะไรฉัน มันคือคำว่าความรักคือการไม่ยึดติด คือการปล่อยให้สิ่งที่เราผูกพันได้โอกาสมีชีวิตใหม่ แม้จะไม่มีเราอยู่ข้างๆก็ตาม นี่ไม่ใช่เกม แต่มันคือกระจกสะท้อนหัวใจ NieR Automata ไม่ได้แค่เล่าเรื่องหุ่นกับสงคราม แต่มันพาเรากลับมาถามตัวเองว่าเราคือใคร เรากำลังทำอะไร และทำไมเราถึงยังรู้สึกเจ็บ รู้สึกดีใจ ได้ทั้งๆที่ชีวิตมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ มันคือเกมที่เราจะไม่ลืม เพราะมันไม่ได้แค่ความสนุก แต่มันให้เราได้รู้จักตัวเอง ผ่านตัวละครที่ไม่เคยมีชีวิตเลยด้วยซ้ำ และนั่นแหละ คือเสน่ห์ของ NieR Automata ค่ะ
หอคอยนี้ มันคือปืนใหญ่ยักษ์ที่เล็งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของมนุษย์บนดวงจันทร์ ถ้าเราไม่เข้าไปจัดการ ข้อมูลมนุษย์ที่เหลืออยู่จะหายไปไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย
ฮะ <laughs> แล้วไงล่ะ มันว่างเปล่าไม่ต่างจากเรา หรือเธอยังไม่รู้ เราไม่มีคุณค่าอะไรในโลกนี้อีกแล้ว มนุษย์สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เซิร์ฟเวอร์บนดวงจันทร์ทั้งหมดนั่นมันแค่ของปลอม ถูกสร้างมาให้พวกเรา android มีอะไรให้สู้ก็เท่านั้น และองค์กรโยฮาก็แค่ปกปิดเรื่องโกหกนั้น พวกเขาสร้างเราขึ้นมาเพื่อให้ถูกฆ่า ฝังโปรแกรมในบังเกอร์ให้เราตายตามเวลาที่กำหนด แม่ทัพ ฉัน 2B พวกเราทุกคนล้วนเป็นแกะบูชายัญทั้งนั้นไง มันขำดีใช่ไหม มันตลกจนหัวเราะไม่รู้จะร้องไห้ดี
9S พอก่อน
หุบปาก เธอฆ่า 2B นั่นแหละเหตุผลเพียงพอที่ฉันต้องฆ่าเธอ
หน้างึง 2B เกลียดตัวเองที่ต้องฆ่านายซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันทำให้เธอเจ็บปวดทุกครั้ง รุ่น 9S คือแบบพิเศษ พวกเขารู้ว่าวันหนึ่ง นายจะค้นพบความจริง แต่รู้ไหม ชื่อ 2B ที่นายเรียกติดปากนั่น มันแค่ฉากบังหน้า ชื่อจริงของเธอคือ 2E หมายเลข 2 ประเภท E แอนดรายสังหาร หน้าที่ของเธอคือฆ่าโยฮาอย่างพวกนาย แต่นายก็รู้ใช่ไหม 9S
เงียบไปเลย เงียบไปเลย เธอรู้อะไรล่ะ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราทั้งนั้น